พิธีกรหนุ่มฟาดเดือดกลางรายการ อย่ากระแดะมาก เรียกว่าทำเอาโซเชียลแห่แสดงความเห็นอย่างมากจากกรณีวันที่ 27 ที่ผ่านมา รายการเที่ยงวันออกอากาศช่อง 3 มีการนำเสนอข่าวผู้หญิงที่ท้องเสียจนสุดท้าย ต้องเสียมือและเท้าไป หลังจากที่พี่หนุ่มได้นำเสนอไปแล้ว ก็ได้มีคอมเมนต์จากทางบ้าน ท่านหนึ่งพิมพ์มาว่าเสนอข่าวก็ควรจะดูนะ ว่าเวลาไหนควรนำเสนอ งานนี้ทำเอาพิธีกรหนุ่มตอบกลับทันทีโดยระบุว่าต้องขออภัยหลายๆคนที่กำลังทานข้าวอยู่นะครับ ถ้าทนไม่ได้จริงๆก็อย่าดูฟังแต่เสียงก็ได้ หรือปิดไปก่อน อันนี้เราไม่ว่ากัน เราเข้าใจว่าบริบทแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ผมไม่เข้าใจอยู่คนหนึ่งที่บอกว่าข่าวก็ควรดูด้วย ว่าเวลาไหนควรนำเสนอ คุณนี่ข่าวเที่ยงนะครับ มันเป็นข่าวต้องเข้าใจ อย่ากระแดะมากชีวิตเรามันก็เหนื่อยมากพอแล้ว คนดูอยู่ถึงกับสะดุ้งเลยนะคะ แหมพี่หนุ่มของเรา ตรงจริงๆค่ะ ก็ตกเป็นประเด็นดังในโซเชียลไปอีกครั้งนะคะ พี่หนุ่มกรรชัย